สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมสองทรงผสมกันเหมือนเดิมครับก็คือลูกค้าให้โจทย์มาว่าอยากจะตัดผมทรงบ๊อบทุยนะแต่ว่าช่างใหญ่อยากจะชวนเปลี่ยนเป็นบ๊อบทุยนะครับแล้วก็กึ่งทวิกกี้ ลูกค้ามาจากที่ไหนครับเนี่ย
จังหวัดเลยค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
เกศสุดาค่ะ
ติดตามผ่าน YouTube หรือ Facebook ครับ
เฟซบุ๊กค่ะ
สนุกไหมอยู่
สนุกค่ะ
อากาศ ยกไปเลยเนี่ย ยกสักสี่สิบห้าองศาก็พอ ยกขึ้นไปเลย ด้านหลังก็ยก สี่สิบห้าองศา ชั้นที่สองก็ยกขึ้นนะ สี่สิบห้าองศา ยกตัด ยก ชั้นที่สามก็ยก มาดูด้านข้าง เห็นติ่งหูนิดนึงใช่ไหมเนี่ยนิดนึงแล้วเราก็
ค่ะ
rolling cut ขึ้นไปเลยเนี่ย ประมาณนี้ อืมชั้นที่สองก็เหมือนกัน rolling cut ไปก่อน ชั้นที่สามก็ลงมา แทบไม่มีให้ตัดแล้วเนี่ย ทีนี้ เราก็เชื่อมเลย ผมส่วนด้านหลังเชื่อม เชื่อมแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด คุณแม่ใส่ข้างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ประมาณนี้พอไหม ได้นะ
ตรงร้านตรงนี้หน่อยนะคะ
ได้ครับ ข้างหน้ามันก็ยาวไปก็ ตัดไปนิดนึง หวีลงมาแล้วตัด คีบมาแล้วตัด นี่เราก็ยืนขึ้น ยกขึ้นไปเช็คเลย ตัดแถวที่หนึ่งแถวที่สอง ขวาง ตัด โน้มไปแล้วตัด ยกขึ้นแล้วโน้มไปตัดข้างหน้า ด้านข้างก็เหมือนกัน โน้มไปข้างหน้าแล้วตัด เชื่อมเลย ยกเลยตัด แบ่งกลีบส้มแล้วตัดเลย โค้งนิ้วเยอะๆนะ โค้งนิ้วเยอะมันจะได้ทุย เสร็จไปแล้ว ฝั่งด้านไหน ฝั่งด้านขวาเห็นความทุยไหมเนี่ย ด้านหลังก็ยกเลย ยกขึ้น ยกขึ้น ถอย ยกขึ้นถอย ยกขึ้น ยกขึ้นถอย ค่อยๆมัน layer ขึ้นไป ส่วนด้าน ซ้าย แล้วกรีดผมครับ พยกผมขึ้นแค่สี่ห้าองศาก็พอ ทำเหมือนกับด้านขวา สี่ห้าองศาก็พอ ยกตัด บิดลงมา ยก ด้านข้างก็ เห็นติ่งหูนิดนึงแล้วก็ rolling cut ไปเลย แล้วก็ตัด ชั้นที่สอง rolling cut ไป ชั้นที่สามก็ลากลงมาตัด ตัด หวีลงมาเลยข้างหน้าเนี่ย ตัดไปปลายนิดเดียว ตัดไปปลายนิดเดียว ตั้งผมขึ้นแล้วก็ตัด ตั้งผมขึ้นแล้วตัด ด้านข้างแล้วก็ไปดูว่า ด้านข้างเราจะเอาความยาวเชื่อมเท่าไหร่ แนะนำให้เชื่อมประมาณติ่งหูพอดี ไม่สูงเกินไป ด้านหลังแล้วก็ตัดปลายนิดนึง ตัดฐานตรงๆไปเลยมันเป็นบ๊อบเหมือนเดิม บีลงมาแล้วก็ตัด ข้างหลังไม่ต้องสั้นนะแม่
จ้ะ
หรือถ้ามันยาวก็บอกช่างใหญ่แล้วตัดให้อีก ตัด พอดีติ่งหู ตัด ด้านข้างนี่ก็ยก ยกตัดเลย โค้งๆหน่อย ตามรูปปีศาจ เราต้องเผื่อนะไอ้ผมหัวแบนนะ ต้องเผื่อ ดึงดู เช็ค วีเข้าวีออกโน้มไปข้างหน้าแล้วก็ตัดไปปลายออก ยกขึ้นแล้วตัด สวยไหม แล้วก็ตัด ตัด ยกแล้วตัด ยกขึ้น แล้วก็ตัด ด้านข้างก็เชื่อม ขีดมันบางนิดนึง มันหนาไป สไลด์ออกหน่อย หนาไป ตัวนี้ก็ตัดพอดีเลย พอดีกับติ่งหูให้มันโค้งๆไปรูปตัวยูไป ยกขึ้นพอย มันหนาก็พอย พอย รีบพอย หนาก็ห้ามออกตรงเนี้ย ไหม เห็นติ่งหูนิดนึงความยาวพอดีนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ด้านขวาเหมือนกันความทุยก็ทุยกลางๆ
ค่ะ
ผมย้อนตัดทิ้ง ย้อนตัดทิ้ง ผมย้อนตัดทิ้ง ผมย้อนตัดทิ้ง หวีลงมาจิกลากลง จิกลากลง ดูมันยาวอยู่ครับแล้วก็เก็บเก็บรายละเอียดออก ผมมันจะงอนๆนิดนึง ก็เป็นธรรมชาติของเขานะ ตรวจดู ซ้ายขวา ตรงไหนที่มันหนาก็สไลด์ออก ด้านหลังมันหนาใช่ไหม ตรงรากไส้แล้วก็ ฟันปลาสับให้บางนิดหน่อยพอ ไม่ต้องเยอะ สับนิดหน่อย สโตคัต ให้มันบางคิ้วหน่อยมันหนาไป ให้ผมอ่ะ โศก
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ข้างๆก็สไลด์ออก สไลด์ออก มันหนาไป ข้างหลังตรงไหนที่มีมีข้อหนาๆก็สไลด์ออกได้ ยกขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ ไรซิ่ง ข้างหน้าพอดีนะครับข้างหน้า
ค่ะ
ไม่บางมากไม่หนามากไม่สั้นมากพอดีพอดี นี่คือได้เสร็จแล้ว เห็นติ่งหูนิดนึงเห็นความทุยนะ
ค่ะ
ความทุยที่ชัดเจน ทั้งซ้ายและขวา อืมใส่แว็กจับทรงหน่อย ใส่แว็กจับทรง ขยับไปที่ปลายผมแล้วก็โกยๆโกยๆมาเลยไอ้ผมส่วนหน้าเนี่ยโกยๆมา โกยๆมา ทั้งสีขาวทั้งสีผมไฮไลท์วิ่งตามนิ้วมือเรามาครับคือบ๊อบทุยกลางเปิดหูนิดหน่อยนะเซนหนึ่งนะ ลูกผสมจะเรียกทวิกกี้ก็ไม่ก็ไม่ได้ผิดจะเรียกเป็นบ๊อบทุยก็ได้ก็ไม่ผิดอีกนะครับเพราะมันผสมสองทรง ตัดแล้วรู้สึกเป็นไงครับ
สบาย
สบายสั้นๆสบายแล้วก็ทุยด้วย
ค่ะ
แล้วมันถึงภูกระดึงไหมความทุย
ค่ะ ถึง
ถึงนะ ก็เป็นไปได้ช่วยด้วยครับไม่ใช่ว่าจะมารอแต่ซอยผมแล้วก็ดัดอย่างเดียวนะต้องซอยช่วยด้วยนะมีองค์ประกอบสามอย่างนะครับมีเนื้อผมมีความอะไรมีความอยากไอ้สปริงของการดัดผมแล้วก็เทคนิคของการยกทุยด้วยนะครับมันก็จะได้ ลงตัวนะครับ วันนี้ขอให้คุณแม่อุบลใช่ไหม
เกศสุดา
คุณแม่เกศสุดาและลูกสาวเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปก็ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนนะใส่สเปรย์ไหม
อ่ะ
นิดนึงนะมาหลับตาไว้ อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสอง ห้าสี่แปด สามเก้าเก้าเก้าและ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าแปดห้า หกสองสามสี่ ไลน์แอดก็มีนะ ทุกช่องทาง หรือว่าทักทายมาที่ ข้อความ Messenger ของ แฟนเพจกำเนิดซาลอนก็ได้นะ ครับคุณแม่ก็มาจาก Facebook นั่นแหละ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ขอบคุณครับคุณแม่สวัสดีครับ
ว้าว
บ๊ายบาย